สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลงทะเบียนกับโบรกเกอร์ Forex4you ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ไปที่เว็บไซต์ของ Forex4you คลิกที่เปิดบัญชี ใส่เบอร์โทรศัพท์ของคุณ ใส่รหัสผ่านที่คุณต้องการและข้อมูลรายละเอียดอื่นๆ กรอก partner หากคุณมี จากนั้นกดยืนยันและดำเนินการต่อรอรับรหัส OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์ของคุณ กรอก OTP และคลิกปุ่มยืนยันและดำเนินการต่อ คุณสามารถเลือกเปิดใช้งานบัญชีของคุณผ่านทางเมลได้นะคะ หลังจากนั้นจะเข้าสู่หน้าต่างส่วนตัว ให้ไปที่เมนูด้านบนจะโชว์แถบให้ยืนยันตัวตนในหน้าโปรไฟล์ของคุณ เนี่ยไปที่การยืนยันตัวตน เตรียมบัตรประชาชนใบขับขี่หรือพาสปอร์ตอย่างใดอย่างหนึ่ง แสกนอและอัปโหลดไฟล์เป็นหลักฐานเอกสารยืนยันตัวบุคคล สแกนและอัปโหลดไฟล์เอกสารยืนยันที่อยู่อาศัยของคุณ เช่น บิลแจ้งหนี้หรือบิลรายเดือน การตรวจสอบเอกสารจะใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ 3 ชั่วโมง เมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้วคุณจะได้รับการแจ้งเตือนผ่านทางอีเมล เพียงเท่านี้ก็เป็นการยืนยันตัวตนที่เสร็จสมบูรณ์ คุณสามารถเริ่มต้นการใช้งานได้แล้ว